สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอำพลคนดูบอลนะครับ วันนี้วันพุธที่ สาม ของเดือนพฤษภาคม ผมมีทีเด็ดมาฝากหนึ่งคู่ครับ เป็นบอลศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่มีความสำคัญมากๆสำหรับลิเวอร์พูลครับ เพื่อลุ้นพื้นที่อันดับ สี่ ไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าครับก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ด และเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสถิติที่น่าสนใจกันเลยครับผม สถิติเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ ทีมอันดับ ห้า ของตารางครับ เล่นเป็นเจ้าบ้านทั้งหมด สิบหก นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ได้ สี่สิบสาม เสีย สิบหก มาดูทางฝั่งของฟูแล่มครับ เล่นเป็นทีมเยือน สิบหก นัด ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ แปด ได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบเอ็ด ผลงานที่พบกัน สิบ นัดหลังสุดนะครับ เป็นลิเวอร์พูลชนะไป หก เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง นะครับ สิบ นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ไป สาม นะครับ ส่วน สิบ นัดของฟูแล่มชนะไป สาม ไม่เสมอเลยครับ แพ้ไปถึง เจ็ด ลิเวอร์พูลอีก สาม วันครับ จะไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ อีกโลอ่าฟูแล่มอีก ห้า วันจะไปเจอกับเลสเตอร์นะครับ มาดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันก่อนนะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลใช้ประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ กองหลังเป็นเวอร์จิลฟันไดยืนคู่กับอิบาโกนาเต้ครับ แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายเป็นโรเบอร์สันนะครับ กองกลาง สาม ตัวเป็นฟามินโย จอร์แดนเฮนเดอร์สัน และเคอร์ติสโจนนะครับ กองหน้าเป็นหลุยส์ดิอาร์ต โมฮัมเหม็ดซาลาห์และหน้าเป้าเป็นโคดี้กาโปครับ มาดูทางฝั่งของฟูแล่มบ้างครับ ใช้ประตูเป็นแบนเลโน่ครับ กองหลังเป็นอันดาร่าเบลโยยืนคู่กับดิยอป แบ็กซ้ายเป็นโรบินสันครับ แบ็กขวาเป็นเตเต้ กองกลางเป็นปาลินยาครับยืนคู่กับแฮร์ริสันลีดครับ กองกลาง สาม ตัวรุกเป็นโคโดวาลีด ทอมเคนี่ แล้วก็แฮร์รี่วิลสันครับ กองหน้าเป็นคาร์ลอสวินิซิอุสครับผม ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของฝั่งลิเวอร์พูลเป็นแรมซี่ครับ บาซิติด เกต้า แล้วก็ฟูมิโน ส่วนทางฝั่งฟูแล่มเป็นคูซาว่าครับ ทีมลีมครับ อเดเปเรล่า มิโตวิช แล้วก็วิลเลียนครับผม รายชื่อผู้เล่นก็ที่คาดว่าน่าจะลงสนามก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลก็ถือว่าชุดใหญ่พอสมควรนะครับ นัดนี้เป็นนัดสำคัญครับ ต้องเก็บสามแต้มให้ได้ เรามาดูอันดับในตารางนะครับ ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ ห้า ครับ แข่งไป สามสิบสาม นัด มี ห้าสิบหก แต้ม ตามหลังทีมอันดับ สี่ อย่างแมนยูอยู่ เจ็ด แต้มนะครับ แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัด นัดนี้ลิเวอร์พูลต้องการ สาม แต้มมากๆครับ ถ้าพลาดปุ๊บนี่หมดลุ้นอันดับ สี่ แน่นอนครับ มาดูราคาที่เปิดกันตอนนี้ครับ เปิดมา หนึ่งจุดห้า ครับ ตอนนี้ไหลไป หนึ่งจุดห้า ควบสองนะครับ ราคาไหลไปทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่ามีแรงจูงใจมากกว่าและเล่นในบ้านด้วยครับ เรามาดูราคา หนึ่งจุดห้า ควบสอง ที่เจอกันมานะครับ ลิเวอร์พูล สิบ นัดหลังสุด มีต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้เสมอนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันมา หนึ่งจุดห้า ควบสอง ครับ อันนี้แพ้ฟูลแลมเลยนะครับผม ราคา หนึ่งจุดห้า อันนี้เสมอฟูลแลมนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ควบสอง ลิเวอร์พูลชนะ สี่ศูนย์ มีชนะนัดเดียวนะครับ ราคานี้ถือว่า ราคานี้ลิเวอร์พูลกินยากครับ มาดูราคา หนึ่งจุดห้า ควบสอง สิบ นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลครับ มีต่อ หนึ่งจุดห้า ควบสอง นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ อันนี้ก็เอาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ แค่ สาม ประตูต่อสอง ชนะแค่ลูกเดียวครับ อันนี้ก็ถือ อันนี้ก็เสียครับ มาดูทางฝั่งของฟูลแลมครับ ราคารอง หนึ่งจุดห้า ครับ รองแมนซิตี้ แมนซิตี้ก็ชนะได้แค่ลูกเดียวครับ ถือว่าเกมรับฟูลแลมถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ สิบ นัดหลังสุด ส่วนมากแพ้ลูก ลูกเดียวนะครับ แพ้สองลูกก็จะมีแพ้แมนยูนะครับผม แพ้แมนยูแค่นัดเดียวครับที่แพ้สองลูก สำหรับคู่นี้นะครับ ผมมองว่าฟูลแลมมากกว่านะครับ เพราะว่ากำแพงลิเวอร์พูลสูงเกินนะครับ ผมว่าไม่ ไม่สามารถยิงเกินหนึ่งลูกแน่นอนครับ ผมว่าอยู่ฝั่งฟูลแลมนี่น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ยังไงวันนี้ผมให้ทีเด็ดเป็นฟูลแลมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้อำพลคนดูบอลขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ